จำนวนมากพอสมควรในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับ การจัดกิจกรรมในวันนี้ก็เป็น เจ็ด ธันวาคมถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไม่มีเหตุการณ์
ท่าน ผู้กำกับท่านรองผบจก นราธิวาสที่สามศูนย์ ข้าราชการ ตำรวจทหารสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอปปร เจ้าเจ้าที่ทาง โรงพยาบาลสำนักงานสาธารณสุข ทีมกู้ภัย ตลอดจนถึงเครือข่ายพี่น้องประชาชน ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้เป็นวันแรก ที่ทางรัฐบาลได้กำหนดรณรงค์ในการขับขี่ปลอดภัย แล้วก็ต้องการเห็น ในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ซึ่งรัฐบาลรณรงค์ว่าเป็น เจ็ด วันที่ พี่น้องประชาชนจะต้องเดินทางสัญจรเพื่อไปเยี่ยมเยียนหรือไป ประกอบธุรกิจ หรือไปพักผ่อน และทุกภาคส่วนได้ตระหนักเห็นความสำคัญ ในการที่จะลดอุบัติเหตุ จากการสัญจรโดยเฉพาะเส้นทางหลัก ซึ่งในห้วงปีที่ผ่านมา แต่อย่างน้อยที่สุด การที่ทุกภาคส่วนได้เห็นความสำคัญได้มารณรงค์เพื่อสร้างใช้ยวดยานพาหนะและไม่ตั้งอยู่ในความประมาทถือว่าเป็นมาตรการหนึ่งที่จะขับขี่อยู่ใน ระเบียบวินัยกฎจราจรก็สามารถช่วยลดระดับโลกก็อยู่ในระดับต้นๆ ของโลก ดังนั้นน่ะ ผมว่า สร้างวินัยให้กับพี่น้องประชาชน ดังนั้นก็จะเป็นมาตรการหนึ่งในการเสริมสร้างความ เป็นห่วงเวลาที่ทางราชการ สังเกตบุคคลต้องสงสัยยานพาหนะต้องสงสัยหรือวัตถุต้องสงสัยที่แปลกปลอมเข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะดูแล ความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนให้เกิดความปลอดภัยในห่วงเทศกาลปีใหม่ดังนั้น นอกจากภารกิจในเรื่องของการดูแล ความปลอดภัยในท้องถนนแล้วภารกิจอีกอันหนึ่งก็อยากฝากว่าซึ่งกองกำลังทั้งสามฝ่ายเนี่ยก็มีหน้าที่ในการรักษาไปสนับสนุนแต่ถ้าหากว่า เราไม่เตรียมการวางมาตรการต่างๆไว้เนี่ยก็อาจในพิธีปล่อยแถวในวันนี้ได้ช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็บอกไปยังผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานก็ต้องช่วยกันนะให้บ้านเมืองนี้เกิดความสันติสุขเกิดขึ้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ กองกำลังทั้งสามฝ่ายทั้งพลเรือนตำรวจทหารภาคประชาชน หน่วยงานต่างๆเครือข่ายต่างๆที่ได้มา ร่วมกิจกรรมแล้วก็จะได้ แยกย้ายกันไปปฏิบัติหน้าที่ตามจุดต่างๆที่ได้รับมอบหมาย ผมในและในวาระดิถีจะถึงเทศกาลปีใหม่ที่ใกล้ถึงมานี้ผมก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านได้เคารพนับถือทั้งหลาย พระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จงโปรดอำนวยอวยพรให้กับทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง แล้วก็มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงเป็นกำลังสำคัญในการที่จะพัฒนาประเทศชาติและก็ดูดูแลความสงบเรียบร้อยให้แก่พี่น้องประชาชนขอให้ทุกคนจงโชคดีมีความสุขตลอดไปบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมก็ขอเปิด โครงการ รณรงค์ขับขี่ปลอดภัยในห้วงเทศกาลปีใหม่ณบัดนี้ขอบคุณมากครับสวัสดี
ช่วยรับ ขนมปังใช้ปฏิบัติหน้าที่จุดตรวจพยานรอครับ